ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอาเฮียนะฮะวันนี้ ก็มาแนะนำ เจ้าตัวละครสาย Defender กันบ้างนะ สำหรับที่ใครกำลังคิดจะปั้นนะรวมถึงเฮียเองด้วยนะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าเจ้า เซโต้เจ้าจินอะไรพวกนี้นะมันโดนตุ้มตามทีเดียวก็หายกันแล้วนะเดี๋ยวนี้ <laughs> คือมันแรงจริงๆนะเพราะงั้นเนี่ย เลยจะต้องมาหาเจ้า ตัวที่เป็นแท้งจริงๆแล้วนะ <coughs> อันนี้มันเป็นเหมือนกับ warrior ที่สะท้อน damage อะไรเงี้ยนะ มันก็ เหมือนจะ มันแลตายง่ายนะบางตัวที่แบบ เลือดมันน้อยอย่างเงี้ยอย่างเช่นจินอย่างเงี้ยเลือดแค่เท่าไหร่เอง เนี่ยเลือดแค่ 4,200 นะแล้วกันการตีได้แค่ สองครั้งนะ มันก็เลยทำให้บางทีโดนเวทหรือโดนอะไรหน่อยเดียวหายไปแล้วนะ <laughs> หรือโดนเจ้าดีเวนที่มันไม่สนใจเกาะเนี่ยนะ ไม่สนการ์ดไม่สนอะไรเลยเนี่ย ทิมเข้าไป <laughs> หายเลยฮะ แล้วกลายเป็นว่าเราไปยืนเฉยๆให้เขาคิวซะอย่างนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นนะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะ ขอดูใน แรงนิดนึงนะ จะได้รู้ว่า เขาทำ ประมาณไหนกันนะทีม <coughs> โอเค อันดับหนึ่งตอนนี้ เจ้า ฟังเกอร์ มีอะไรเนี่ย แกนฮิล อ๋อแทงก็จะมีกี่ตัว อะไรเนี่ยลีดีกราด ลีดากาดอะไรเนี่ยนะหนึ่งสองสามตัวฮะ แล้วก็ซิลิเซียใช่ ซิลิเซียเนี่ยเฮียก็เพิ่งเปิดมาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นแท้งที่โอเคมากเลยนะ เพราะว่าดู skill มันจะลดให้ตัวที่ตีมันเนี่ยเหลือแค่ตีมันช่องเดียวนะ อย่างเช่นอนุบิสเฮียยิงเข้าไปจากวงกว้างๆเหลือแค่ตัวมันตัวเดียวนะ แล้วมันอาจจะไม่ตายด้วยซ้ำเพราะว่ามันลด income damage นะ ลดไปเลย 70%นะ <coughs> เนี่ยเห็นปะแล้วก็แถมยังฮิวด้วยนะ ลดที่เข้ามาเหลือช่องเดียว แล้วก็ heal incoming damage damage ที่เข้ามาคูณ 70%แล้วก็ฮิวไปเลย นะ ก็เหมือนจะตีกันไม่ค่อยตายนะ เจ้าตัวซิลิเซียนี่นะดิเฮียจะปั้นเลย ดู skill ต่อไปนะ จะเพิ่ม def เพิ่ม def 5% ต่อจำนวนที่ตายแล้วที่เป็น graveyard อะที่เป็นหลุมฝังแล้วอะทั้งสองฝั่งเลย สมมติเราตายไป2มันตายไป2ก็จะบวก4ก็จะเป็นเท่าไหร่ 20% ใช่ไหมก็จะค่อยๆเพิ่ม def ไปเรื่อยๆยิ่งสู้กันน้อยลงอ่ะก็จะพลังป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยนะ แล้วก็จะเพิ่มเลือดตาม grave อีกนะ แถมเพิ่มเลือดด้วยได้ทั้ง2อย่างเลยได้ทั้งเกราะเพิ่มแล้วก็เลือดเพิ่มด้วย 8,000 นะคูณกันเข้าไปฮะ <coughs> ดู skill ต่อไป <coughs> นี่ skill guard Death Guard ก็ นั่นแหละกันการโจมตีครั้งหนึ่งนะแป้งกันได้ครั้งหนึ่ง แล้วพอ อันนี้ก็คือนี่หลังจาก พอการ์ดเราโดนตีแตกไปแล้วใช่ไหม เราก็จะได้พลังป้องกันเพิ่มอีก 100% ด้วยนะ8 turn ก็เป็นแทงที่แบบอึดแหละนะ ตีไม่ค่อยตายปกติ ทีมเฮียเวลาเจอก็จะเหลือประมาณตัวนี้แหละสู้กับเจ้าเกาหลีอะไรเงี้ยนะ เหลือแต่แท้งเดี๋ยวเกาหลีเดี๋ยวต้องพูดกันหน่อยนะ หลังจากที่ปั้นมา <coughs> โอเค skill ต่อไป skill Awake ก็จะเป็นdeal damage to enemy หลังจากที่ตีธรรมดาไปแล้วก็จะทำ damage เท่ากับ เลือดคูณกับ 85% นะ เป็นเวลา1 turn หลังจากตีธรรมดาแล้วก็ถ้าเกิดว่า ตัวที่มันตีมันตายเพราะไอ้เจ้า skill deal damage เนี่ยนะหลังจากตีธรรมดาแล้วตายดันตายเพราะไอ้ skill หลังเนี่ย <laughs> ก็จะ heal อีกนะ 50% ของ Max HP ของตัวเรานะ heal ทันทีเลยครึ่งหนึ่ง heal ครึ่งหลอดเลยนะ ถ้าเกิดตีแล้วตายด้วย skill นี้นะ <coughs> ก็น่าจะเป็น top tier อยู่นะตอนนี้ เจ้าซีริเซียแล้วมันก็ใช้ลง Gate of Chaos ได้ด้วยนะเฮียผ่านแล้วเอาตัวนี้แหละไปยืนแต่ว่าไม่ผ่านเพราะว่า ไปถึงไอ้บอสตัวกลางตัวใหญ่มากที่เลือด100,000นะ แล้วมันตีแรงมากเลยนะ ต้องเอา อะไรไอ้เจ้าอะไรอลิสอะไรนะ ที่ตีแรงตามเลือดอะไปสู้แต่ยังเปิดไม่ได้ฮะมาดูตัว แกนฮิลบ้างนะ <coughs> skill แรกบอกว่า จะเริ่มตั้งแต่ before battle เลยนะเปิดเกมมาก็เตรียมโดนสะท้อน debuff skill ด้วยนะแล้วก็สะท้อน damage ที่เข้ามา ไม่สนใจ barrier ด้วย นะเข้ามาคูณกับ 150% นะอันนี้คืออ๋อเขาบวกเต็มแล้วแหละ คือ damage ที่เข้ามาสะท้อนกลับไปคูณ 150% นะสะท้อนแรงกว่าเดิมนะ <coughs> ก็จะเป็นแนวสะท้อนมาตีแล้วตายเองอีกแล้วนะคล้ายๆเกาหลีนะ อันนี้ก็เป็น skill อาทันนะ concentrate ก็คือ tank ให้เพื่อนนะแต่ว่าลด damage ที่เข้ามา 65% ด้วยก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ตายในทีเดียวนะเพื่อบางตัวที่แบบแรงมากๆนะ <coughs> คือลด income มันก็จะดีกว่าไอ้ def นะ เพราะบางตัวมันไม่สนใจ def ใช่ไหมแต่อันนี้ถ้าลดไปเลย ก็คือลดเข้ามาเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าลดไปเลย 65%มันก็ดีใช่ไหมดีกว่า def ใช่ไหมน่ะ Rune ก็ใส่เลือดนั่นแหละ ใส่เลือดเพราะว่านี่ เพราะว่า skill มันคล้ายๆกันเลยเห็นปะ คล้ายๆไอ้เจ้าอะไรซีริเซียเลยนะ เดียวหลังจากตีตีธรรมดาอีกแล้ว แล้วถ้ามันตายก็จะฮิวอีกครึ่งหลอดนะ <coughs> skill เหมือนเหมือนกันเลยนะ อ๋ออันนี้สุดท้ายเป็นอะไร heal ทุก turn นะ permanent ถาวรด้วย heal อ๋อ part incoming damage damage ที่เข้ามาคูณ 65%แล้วก็ heal อีกแล้วเนี่ย heal ทันทีเลยนะ ก็เป็นแทงที่น่าใช้มากนะ เฮียก็ยังเปิดไม่ได้ฮะอยากได้อยู่ <coughs> ต่อมาตัวสุดท้ายนี่ คล้ายๆจะเป็น regen หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะ ไอ้เจ้าอะไรเนี่ย รีดากราดเนี่ยนะ มาดู skill แรกฮะ Copy อะไร when battle เมื่อเกมเริ่มขึ้นเนี่ยนะ มันก็จะCopy skill ของ พวกเราที่เป็น Defender ที่เป็นสาย Defender ก็คือ 3 ตัวนี้นะ มาถึงก็จะ Copy พวก skill อะไร before battle effect before battle อ่ะ โอ้โห สะท้อน debuff เนี่ยนะ เฮ้ย แล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็ลดอันนี้ด้วยหรือเปล่า before battle นะ นี่ permanent ด้วย อ๋อ ก๊อปมาใส่ตัวมันเอง มัน combo อย่างนี้เลยนะ ก็คือ Defender combo กันเองเลย เออ โหดมาก ก๊อปมาใส่ตัวมันเอง แล้วก็เพิ่ม Max HP ของมันอีก 200%นะ คูณ 2เลยเลือดที่มีอยู่นะ ก็จะเป็นของเราเนี่ย โอ้โห ประมาณ40,000ได้ไหมเกือบ40,000นะ สองสาม สองสามหกประมาณ30,000เกือบ40,000นะ Skill แบบแค่ skill แรกก็เก่งแล้วนะ แล้วอันนี้ยังเพิ่มเลือดอีกนะ มา skill ต่อไปอ่ะ ก็จะ ถ้าเกิดว่า when battle skill อ๋อ30 turn มีเวลา30 turn ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเนี้ย มันโดนตีอ่ะ แล้วมันถึงตายมันจะ เซตเลือดให้เหลือหนึ่งก่อนนะ ก็ยังไม่ตาย ได้รับ damage ได้อีกทีหนึ่ง นะ <coughs> น่าจะประมาณนี้ เพราะว่า when อะไรเนี่ย เมื่อไอ้นี่เหรอ เมื่อไอ้เจ้า skill ตายนี่ active ไปแล้วก็จะบวกเลือดอีก5,000เหรอ ก็คือไม่ใช่หนึ่งนะเหลือบวกอีก5,000อีกนะ ทำให้มีโอกาสยืนได้นานกว่าเดิม เนี่ยก็เซตหนึ่งอีกแล้วเหรอเนี่ย after remove all end ก็คือหลังจากอันนี้ถ้าเกิน 30 turn แล้วมันก็ยังจะเซตหนึ่งต่ออีก 20 turn แล้ว <laughs> มีเวลาต่อก็มีเวลา 50 turn เนี่ยเหรอนี่ โอ้โห chain อ่ะ ก็จะ boost อีกด้วยนะ เซตหนึ่งยังไม่พอ แถมเพิ่มเลือดอีก 25,000เลยเหรอ <laughs> มันดูโกงเกินไหมเนี่ย โอเคนะ skill ต่อไป Remove Unstable เว้ย อะไรวะเนี่ย Burst when attacking enemy หลังจากโจมตีธรรมดาก็จะ ทำ damage เท่ากับเลือดที่เพิ่มขึ้นมา โดยไม่สนใจพลังป้องกันด้วยนะ ก็ดีเหมือนกัน เลือดที่เพิ่มมาคูณ 150 การ become extinct คืออะไรเอ่ย extinct มันต้องมีต่ออีกเหรอ <coughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะ ถ้าใครรู้ก็มา เอามาข้อมูลมากระจายกันหน่อยนะ extinct become มันเป็นกลายเป็นสถานะอะไรสักอย่างหรือเปล่า โอ้โห skill มันอลังเหลือเกินนะ อันนี้หลังจากตีธรรมดาเอาอีกแล้ว deal damage to enemy เท่ากับเลือดเยอะสุด เท่ากับจำนวน max HP เลยนะ จำนวนเลือดสูงสุดคูณกับ 35 <laughs> อันนี้โอเค ทันให้เพื่อนนะ skill awake มัน คือน่าจะทีเด็ดแน่เจ้าตัวนี้แหละนะ ที่มันก๊อปปี้มาเนี่ยนะ สะท้อนนี้ โอ้โห แล้วก็ before battle ทั้งนั้นเลย นี่ normal ไม่ใช่ heal ทุก turn นะ heal ทุก turn แล้วก็สะท้อนด้วย จะได้2อันนี้ก่อน แล้วก็ไม่ได้อันนี้อีกหรือเปล่า นี่ก็จะเหลือช่องเดียวอีก <coughs> Copy มาเลยเหรอ นี่ battle อ้าว นี่ battle begin นี่ไม่น่าจะได้นะ น่าจะแยกกัน battle begin ละ โอเค ก็จะได้อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ได้อันนี้ สะท้อนกับ heal ทุก turn นะ before battle ใช่ไหม <coughs> ก็เป็นตัวที่ เอามาใส่กับ tank ได้ทุกตัวเลยนะ คือก๊อป skill เข้ามาเลย โห ดีเนี่ยมันไม่ให้เพื่อนก๊อปไปด้วย ถ้า <laughs> งั้นจะโกงเกินนะ โอเค ดูอันดับ2บ้างฮะ เขาใช้อะไร เหมือนเดิมเลยเหรอแกนฮิลเซีย เรดา คือใช้เซตนี้กันทั้งนั้นเลยเนี่ยอันดับ3อันดับ3ไม่ใช้แท้งเลยฮะ <laughs> เน้นซัดอย่างเดียว นะโอเคไม่วันนี้เรามาพูดถึงแท้งนะเพราะเฮียกำลังจะปั้นแท้งแล้วไม่ไหว <laughs> รู้สึกว่าตึงมากเลยนะตีใครนี่แบบแพ้หมดเลยต้องทำของไปสู้เขาบ้างแล้ว น่าใครไม่มีก็ใช้2ตัวนี้อ่ะไม่มีไอลีดา <coughs> แกนฮิว ซิลิเซีย เฮ้ย โอเคแต่ก็มีใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะ แต่ส่วนมากก็จะ3ตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูอันนี้อารีนา <coughs> เดี๋ยวไปดูของ โนวิชกันบ้างดีกว่านะ โนวิชนี่เฮียเพิ่งตีไปก็ <laughs> พอสู้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ นี่เฮียตามคนนี้อยู่ <laughs> อันดับ1แล้ว เจ้ายูนิโกะนะ ยูกินิโกะยูกินิโกะ อ้าวแทงใช้แค่ไอริสตัวเดียวเลยนะ กระโดดเข้าไปแล้วก็ชามอะรอให้เขามาตีติดชามไป <coughs> อ๋อถ้าเกิด <coughs> เป็นโนวิชนี่เห็นแค่ตัวเดียวนะไอริส 1 2 3 4ไอริสทั้งนั้นเลย5ก็ยังไอริส อ้าวมีคนใช้บนเฮียด้วยนะเอยานคือมันดีเหมือนกันนะเพราะว่า skill มันยิงไปแล้ววงกว้างมากแล้วก็จะทำให้ ลดพลังป้องกันใช่ไหมแล้วก็ income damage นี่เพิ่มอีก 10% หลังจากตีธรรมดาจะเพิ่ม crit damage กับ attack ให้เพื่อนเรานะนี่ skill นี้ก็ทีเด็ดนะ <laughs> Inavailable เวลาเหลือตัวตัวเนี่ยนะตัวนี้มันจะปวดมากมันจะทำให้อีกฝ่ายถ้าโดนยิงไปก็จะยืนเอ๋อนะ ง่อยเลยแล้วก็อันนี้ skill burn นี่ก็แรงนะ ถึงจะไม่ได้แรงมากแต่ก็ถ้ามันไม่มี buff ลด income อะไรเนี่ยโอ้โหเลือดลั่นดีจังนะถ้าไม่มีอิซาเบลนี่คือยิ้มเลยนะ ยิงไปตามแบบ ยิ้มแฉ่ง อันนี้อะไรอะลด AGI ด้วยนะ แล้วก็เดียว damage หลังจากยิงไปแล้วเนี่ย ก็จะยิงเอ้ยจะทำ damage แล้วก็ลด AGI ทำ damage ตาม max HP คูณ 35 ด้วยนะถือว่าแรงเลยนะเป็น tank ที่แบบ tank damage ดีกว่านะอย่าเรียกว่าแท้งเลยนะ <coughs> ส่วนไอริสนี่ก็โอเคแท้งอยู่นะเพราะมันก็เน้นเลือดเน้นอะไรอยู่ เจ้าตัวนี้มันเฮ้ยแต่เลือดมันเยอะเยอะในตัวเลยนะ 5,000 เนี่ยนะ ขนาดไอริสเฮียยังใส่เลือดยังแค่ 6,000 นะนี่ใส่แค่ตียังแบบ 5,000 แล้วอะนะ <coughs> เดี๋ยวลองไปดูดีกว่า <coughs> เอ้ยแต่ กันดีไฮ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ทีมนี้เขาก็มีแท้งเหมือนกันนะ สำหรับโนวิช แต่โนวิชเฮียไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่ามันได้รางวัลไม่ค่อยดีนะ ถ้าจะทำก็ทำของอารีนาไปเลยนะ ทีเดียวใช้กิวอลใช้อะไรได้หลายอย่าง ใช้เกาะฮันซาด้วยนะ ตามเข้ามา ให้มาถึงเฮียกะจะไปชามเขาก่อนเลยนะ อิลิเซียตามเคยฮะ นี่ยิงไหมวะ โอ้ยังไม่ได้ยิงเลยนะ ข่าวสันนี่ก็ดีนะ แต่ก็ช่วงหลังไม่ค่อยเห็นเขาใช้กันแล้วนะ เบลล่าเนี่ยตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยเจอ โห สะท้อนกลับมาฮะ เดี๋ยวต้องดูกันหน่อยฮะ เพื่อใครอยากจะปั้นนะ แบบแนวๆบ้างอะไรอย่างนี้ ไม่อยากซ้ำ <coughs> คือไปตีเขาไม่ค่อยชนะเลยนะเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้โห Enemy Max HP คูณ 1,500 เอ้ย คูณ 150 When Stigma is removed หลังจาก 24 เทิร์นก็จะโดนดาเมจเท่ากับ Max HP โอ้โห ก็คือตัวละลายแท้งอะไรเงี้ยนะ Apply Stigma หลังจากที่โดนตีธรรมดา ก็คือพอไปตีธรรมดาใช่ไหม มันก็จะติดสถานะไอ้เจ้า Stigma นี่ หลังจาก 24 เทิร์นก็จะโดนดาเมจเข้าไปตามหาย คือ max เลือดคูณ 150 ตัวละลายแท้ง แล้วก็ heal ทุก turn ด้วยนะ boost def อีก ถ้า enemy ตาย กับไอ้เจ้า skill นี้นะ ก็จะได้เกราะเพิ่ม ทำให้ยืนแล้วก็สะท้อนไอ้ skill นี้ได้เรื่อยๆนะ <laughs> ทันด้วย นี่แหละ โอ้โห ลด stat ด้วยนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เบลาเซียอะไรเนี่ยนะ โอ้โห แต่มันบวกเยอะจังเลย ตันหมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนี้คนแบบนะ ทำของกันโหดมากนะ เฮียนี่เผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ดู arena บ้างนะ เฮียก็ยังใช้สไตล์เดิมอะ เพราะว่า เฮ้ย arena ไม่ มัน อ๋อ นี่เฮียไปอัพอันนี้มาแล้ว ก็คือจากการ warrior ไว้ ไม่ให้มันมาตีเรานะ แต่ส่วนมากจะกันไม่ค่อยได้นะ เจ้าไคน่านี่กระโดดมาแต่ไกลเลยฮะ <coughs> คือจะแพ้ทางนั่นแหละ อย่างที่ว่านะ เจ้าไคน่าจะ พุ่งมาตี ไอ้เจ้าเมดเราเลยนะ <coughs> ทีมคล้ายๆกันเลย แต่เรามี spell น้อย นี่เกาหลีเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงเกาหลีใช่ไหมโอเค นี่เดี๋ยวนี้เขาบวก12บวกกันทะลุทะลวงแล้วนะ เพราะว่า สะท้อนจะแรงขึ้นแล้วก็จะทันได้ แต่ว่ามันอาจจะฮิวไม่ทันหรือเปล่า ไม่เฮียว่าฮิวทันนะ เพราะว่าเวลาที่ ศัตรูตายเนี่ยเห็นไหมจะฮิว max HP ก็คือพอตายปุ๊บเต็มหลอดเลย <laughs> ฮิว 100% เลยเห็นไหม <laughs> คือเฮียจะแพ้เพราะเกาหลีเนี่ยบ่อยมากนะตอนนี้ แบบ ตีไม่ค่อยไหวจริงๆต้องเอาแองเจลิก้ามาตีจริงๆนะ คือตีไม่ตายเดี๋ยวดูน่าแพ้ตอนนี้ คือแบบโอ้โห ขนาดทันแล้วยังตีไม่ลงนะ มันทั้งฮิวแรงสะท้อน 200% ด้วยนะ ก็คือถ้าใครจะเล่นก็อัพต่อไปได้เลยนะ เกาหลีดีฮะจะอัพต่อไปกัน เนี่ยดูดิ คือแพ้เพราะเกาหลีนี่แหละนะ มันทันแล้วพวก อะไรอะตัว warrior อะไรทั้งหลายแหละที่ไปตีมันเนี่ยนะ นอนทั้งนั้นฮะ ไม่ว่าจะ regen ตัวอะไรคือแบบ แข็งมากนะ เป็น tank ที่แบบโคตรแข็งอะเฮ้ยทำไมอันดับไม่ใช้กัน เฮ้ย อันดับเปลี่ยนไปอะ โอ้โห เซตเดิมอีกแล้วเห็นปะ เอ้ยแต่มันไม่ใช่เกาหลี จริงๆมัน ถ้าเรียกตาม ญี่ปุ่นก็น่าจะเป็น คาโอรินะ น่าจะประมาณนี้แหละ แต่เรียกรวมๆก็เกาหลีกันเรียกง่ายดี ไม่มีใครใช้เลยเนี่ย เฮ้ย ตอนนั้นเฮียงเห็นแวบๆวับๆอยู่เลยนะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มีคนใช้อยู่ นี่บวก14ใช่ไหม <coughs> อันนี้ก็คือหลังจากตีธรรมดาก็เดียว max HP อ๋อ ละลายแท้งหน่อยๆเหมือนกันนะ คูณ25ก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ ก็คือ1ใน4ของเลือดนะ นี่ก็คือจะฮิว 100% เลย ถ้าเกิดว่า ตีตายนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ศัตรูตายจะฮิวเลย เต็มหลอด <laughs> คืออัพตัวนี้เต็มตัวเดียวอะเฮียว่าไปได้ไกลอยู่นะ แล้วมันแบบ income เนี่ย โอ้โห คูณ300นะ skill บวก14 income สะท้อนกลับคูณ300นะ โคตรแรง แล้วก็คีด้วย คี100 เปอร์เลยนะ ถ้าไม่โดนลดคีนี่คือสะท้อนหน้าแหกนะ <laughs> ตีเข้าไปแบบ เจ็บเอง ลากิสนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ โอ้โห ตีทีนี่ร้องไห้นะ มันใช้แท้งตัวเดียวด้วยนะ ทีม <coughs> ของเฮียก็มีเกาหลีนะ tank ตอนนี้นะที่เป็นก็จะมี warrior เจ้าจินนี่แล้วก็เจ้าซิโตะนะ แล้วก็เวโรเนียก็จะกึ่งกึ่งแท้งหน่อยนะเลือดเยอะดีจังนะก็เลยเอามาผูกกับ เจ้าอนูบิสไว้เวลาที่ใครหน้าบินมานะจะได้ไม่ตายนะ <laughs> แค่นั้นเลย <coughs> อิซาเบลจริงๆเอาใส่มาแค่เอาเกาะเฉยๆนะ เอา buff ตอนเริ่มเกม ก็ใครที่มีเจ้าลีดากาดอะไรเนี่ยนะ อย่าลืมไปปั้นนะโหดจริงๆ skill แบบ แต่แรงเฮียก็ยังไม่เจอนะโชคดีที่ไม่เจอมัน เดี๋ยวหาจากไหนนะมีซิลิเซียอยู่นี่เกาหลี แทงก็จะมีประมาณนี้นะ อ๋อก็จะมีพวก เนี่ยลีดากาด อะไรเนี่ย ก็มีอีกตัวหนึ่งที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะลูเซียส เป็นแท้งที่ดีนะ เนี่ยมีการตีธรรมดาได้4ทีนะแล้วก็พอตายก็จะเกิดใหม่ด้วยนะ อยู่ไหนวะเดี๋ยวนี่ skill แรกเลย <laughs> ก็จะเกิดใหม่แล้วก็เลือดเต็มหลอดนะถ้าเกิดว่ามันตาย นะเกิดใหม่ได้ครั้งหนึ่ง เป็น เห็นเขาใช้กันจะเป็นใส่ rune แบบ cri damage โอกาส cri rate นะ จะใส่2อย่างนี้เลยแบบเน้นแรงไปเลยเพราะว่าตัวมันมีทั้งกันอยู่แล้วแล้วก็เกิดใหม่ได้ด้วยก็เลยจะเน้นแรงไปเลยนะ ignore เนี่ยนะเดียว damage แรงอยู่ Enemy Current HP คูณ35นะ <coughs> ก็ถ้าคีก็น่าจะตายนะ แล้วก็อะไรอูริเบลนี่ก็เคยเห็นคนใช้อยู่นะอึดมากนะตีไม่ค่อยตายเหมือนกัน skill มันแบบ คูณ35ลบ def ทิ้งทั้งหมดเนาะ Save time record อีก แต่ก็ช่วงหลังไม่ค่อยเห็นละนะจะเป็นเซต3ตัวเนี้ยที่มาแรงนะ ที่แบบแม่งก๊อปปี้อะไรของมันไม่รู้นะอ๋ออยู่นี่นี่เองแกนฮิลอะไรเนี่ย โอ้ ต้องปั้นกันอีกเยอะนะถ้าใครจะเล่นนะ <coughs> แทง ถ้าเกิดว่า4ดาว <coughs> เห็นมีแค่ไอริสตัวเดียวนะแล้วก็มีโมลาที่ดูจะอึดๆหน่อย อึดแล้วก็แรงนะแล้วก็มีบีเทนเช่นเคยฮะ สถานะน้ำแข็งเรานะ บางทีก็กอบกู้เกมมาได้นะ ก็เอยาน ก็น่าจะประมาณนี้มีอะไรอีกไหม ที่เก่งๆจะประมาณนี้เลยนะซีริเซียเนี่ยดิเฮียเพิ่งเปิดได้มาพอดีก็เดี๋ยวกำลังจะปั้นแล้วนะ แล้วก็นี่ไอไซอีกนี่ก็สะท้อนแรงนะ ถ้าใครเคยโดนก็น่าจะพอรู้ว่ามันสะท้อนแรงตาม max HP ของมันเองนะ แล้วมันก็ฮิวเยอะด้วย เนี่ย แทงได้ด้วย income ดาเมจลด แล้วก็ฮิว max HP ของมันอะคูณ 10% 18 turn อ๋อ โอเค counter attack นี่ skill นี้เลยนะ สะท้อนโคตรแรง คือ max HP เท่าไหร่ก็สะท้อนไปครึ่งหนึ่งเลยอะแรงมากๆ แต่นั้นมีคนถามไอ้ลูเดียนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ พอดู skill แล้วมันแบบแค่ลด def เฉยๆอะ แค่แบบเพิ่ม def ก็จะมีประมาณนี้นะ tank น่าใช้ ของเฮียเดี๋ยวก็เดี๋ยวปั้นแล้วจะมาให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะว่าคุ้มค่าที่จะปั้นหรือเปล่านะ <coughs> ก็มาเปิดสักตาฮะ เมื่อกี้อะไรวะ เล่นกระจุยกระจายมากเลยนะเฮีย ซิลิเซีย เอ้ยซิลิเซียมีแล้ว เจ้าอะไรแกนฮิลเดี๋ยวลองสักแพ็คหนึ่งนะ เอ้าอยู่ไหนวะ ไม่มีผู้ช่วยเรา นี่ เจ้ากันดั้มนะ ไปฮะ กดสูตรก่อน โอ้โห เห็นปะ สูตรแบบแน่นอนอะ
まさかあの人が。
เปิดมาทองเลยอะนะ
これ以上独り立ちに狩るのはおよしなさい。
Don't follow I will
あなたの虚無は
feel you
私が満たしてあげましょう。
โอ้โหได้กันดั้มมา ก็จะประมาณนี้นะ
時が
ก็ยังดีกว่าไม่ได้ไหลใช่ไหม
私の
นี่เทคนิคเฮียนะ เวลาก่อนเปิดก็ไปเซตก่อนนะ สลับดู ดีกว่าแห้วมานะ โอ้โห ได้แต่ผู้ช่วยฮะ โอ้โห มีหลุดมาตัว เดี๋ยวลองอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันนะ ไอ้เจ้า ลีดากราดเนี่ยนะ <laughs> ชื่อมัน ชื่อเทจัดนะ โอ้ แห้งอ่ะ น่าจะแห้ง เปิดรัวกันไป
殿下、どうぞご命令を。
น่าจะเป็นผู้ช่วยอีกแล้วสินะ นั่นไง โอเค <laughs> ก็จะประมาณนี้นะ เอ้ย อิซาเบลมา ก็ดี <coughs> นั่นแหละนะ ก็คือเปิดได้ยากจริงๆนะ ไอ้เจ้าตำนานนี่นะ คือแบบตำนานเลยอะ ฟิวชั่น ก็ไม่ค่อยเก่งนะ ดู skill ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ พวกฟิวชั่นนี่ อย่าเอาไปใช้เชียวนะ <coughs> เก็บไว้ปั้นเลยดีกว่า นะก็จะมีเจ้าไอริสนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละ ลองไปดูกันเองนะ ทีมเราขาดอะไรนะทำไมถึงแพ้อะไรเงี้ยนะ มันแรงถึงหรือเปล่า <laughs> หรือว่าแรงไม่พอนะ <coughs> โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็อย่าลืมไปดูแท้งอะมีใบแจกอยู่ด้วยนะ นี่5ดาว select นะ อย่าลืมไปเลือกกันนะ แนะนำว่าถ้าใครไม่รู้จะปั้นอะไรก็เกาหลีนะ ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าปั้นแบบตันๆน่ะนะ รูนก็รูนเลือดเฉยๆนะ ส่วนมากจะรูนเลือดทั้งนั้นเลยนะ ที่เป็นสาย Defender นะ ใส่แค่รูนเลือด อัพไปบวก9แค่นั้นแหละนะ ก็จะแบบ โหดโดยที่ไม่รู้ตัวนะ โดยที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยตัวอื่นก็ยืนโง่ๆไปนะ ตัวนี้ก็ยืนรับดาเมจไปเฉยๆนะ <laughs> คือแบบชนะแบบ โอ้โห กดไม่ลงอ่ะนะ มันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ คือตีๆไป อ้าว ตายเองนะเฮียแพ้เพราะเกาหลีเนี่ยบ่อยมากนะ เลยเดี๋ยวจะต้องหาตัวมาแก้ทางนะ พวกแอนเจลิก้าอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ลองดูไปดูทีมตัวเองอีกทีกันแล้วกันนะ ว่าทีมต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเราแพ้จังเลยเนี่ย โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะ กินเวลาไปนิดนึงนะ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์แก่คนที่ทำทีมบ้างนะ ก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย